สวัสดีครับพบกับผมสอพิณแก้ว วันนี้ วันที่สิบห้าเมษายนนะตอนนี้ก็ เก้าโมงอีกห้านาทีเก้าโมง นั่งอยู่หน้าบ้านพิณแก้ว <laughs> นะครับมีความสุขกับ วันเลยวันครอบครัวมาวันหนึ่งเมื่อวานนี้วันครอบครัวสงกรานต์ นะครับก็ ไม่รู้จะทำอะไรเอากีตาร์ โปร่ง คู่กายนะครับตัวนี้ซื้อมาพันกว่าบาทนะพันสี่ร้อยเอ่อเป็นกีตาร์มือสองเสียงก็โอเคนะครับ ก็มานั่งอยู่หน้าบ้านรำลึกถึงเอ่อนู่นนี่นั่นโน่นไป นะครับ มี เอ่อ แรงบันดาลใจจาก เรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องโน้น นั่งอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านบ้านพิณแก้ว นะครับเอ่อริมถนนก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาธรรมชาตินะครับ เอ่อ วัย วัยอย่างเราเนาะ อ่าถ้าจะไปเล่นสงกรานต์ก็ต้องไป ไม่ใช่ไปรอศาสตร์เขา ต้องไปรอให้เขาส่ง <laughs> แต่อย่าออกไปเลยดีกว่าสภาพร่างกายบอด้งบอดี้นะครับเออนั่งเล่นอยู่บ้านอย่างนี้ก็สนุกสนานอ่าอัดอัดคลิปลงมาฝากนึกถึงเพลงเก่าๆเพลงหนึ่ง เพลง ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะเพลงนี้เอ่อ เป็นของ เด็กที่อยู่ใน สถานสงเคราะห์ เอ่อเรียกเพราะๆนะแต่จริงๆแล้วเรียกว่าเป็นบ้านเมตตาหรืออะไรเงี้ยนะบ้านเมตตาก็เป็นสถานที่เอ่อเขาเรียกว่าควบคุมดูแล ลูกๆเด็กๆวัยน้นนะวัยวัยนั้น ก็สมัยนั้นหัดเล่นกีตาร์ก็จำเพลงนี้ได้เอามา โชว์กันสักเพลงนะครับเพลงธรณีสายเลือดนะครับ ชีวิตเดียวเปลี่ยวใจ ยามห่างไกลบ้านเรือนหลับนอน ใจแม่คงลาวรอนแม่ห่วงอาวรณ์คงคอยรอ จำพรากแม่จากพ่อฉันก่อเกิดมา จากใครกัน ใครเขามีพ่อกัน ยายพ่อฉันดังไกลห่างตา อายฉันอายทั่วลาเพื่อนต่างพูดจา กันเกลียวกรอ เป็นลูกไม่มีพ่อฉันก่อเกิดมาจากใครกัน พ่อจ๋าพ่อของลู กพ่อสร้างพ่อปลูกลูกมีชีวัน ด้วยพ่อสูงค่านั้นจึงเกิดจากครรภ์ มารดา แม่จ๋าลูกบูชาพ่อแม่เปรียบดัง ธรณี จนสายเลือดเติบโตเป็นโซ่ของของใจที่ดี ธรณีสายเลือดสายเลือดวิงวอนจงเอ็นดู ลูกสายเลือดรออยู่ขอกตัญญู ธรณี ธรณีสายเลือด เด็กๆที่อยู่ในบ้านเมตตา นะครับแล้วก็อีกมากมายก็คงจะ มีความรู้สึกคล้ายๆกับเพลงนี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่เก่ามากแล้วนะครับเพราะว่าผมรู้จักเพลงนี้ตั้งแต่เริ่มหัดเล่นกีตาร์ตอนนั้นสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดประมาณนั้น โหห้าสิบปีแล้วนะ เออนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงธรณีสายเลือดอ่าถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่าก็เอาคุณมาร้องกัน พ่อจ้าพ่อของลูกพ่อสร้างพ่อปลูกลูกมีชีวัน ด้วยพ่อสูงค่านั้นจึงเกิดจากครรภ์ มารดา แม่จ๋าลูกบูชา พ่อแม่เปรียบดัง ธรณี จนสายเลือดเติบโตเป็นโซ่ทองของใจที่ดี ธรณีสายเลือดสายเลือดวิงวอนจงเอ็นดู ลูกสายเลือดรออยู่ขอกตัญญู ธรณี อ่าธรณีสายเลือดนะครับ อ่าเว้ เอาเอามาลองเล่นๆนะครับ cover หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เพลงนี้จำไม่ได้เลยว่าเป็นเพลงของใครนะครับก็ตั้งแต่ผมหัดเล่นกีตาร์ สี่สิบห้าสิบปีมาแล้ว ไอ้ที่เล่นทั้งหมดนี่ใช้คีย์ G นะครับคอร์ดเพลงคอร์ดหลักก็คือคอร์ด G คอร์ด G เป็นกีตาร์โปร่งเวลาเล่นกีตาร์โปร่งตัวเดียวก็ทำอะไรฮะสไตล์ folk song นะครับก็มีความสนุกสนานไปอ่าวัน วันเลยวันครอบครัวมาหนึ่งวันเอ่อนะครับนะเมื่อวานวันครอบครัวนะวันนี้ก็อ่าวันเลยวันครอบครัวหนึ่งวันวันนี้วัน วันจันทร์แล้วสิเนาะ จันทร์แล้ว อ่าครับก็ สงกรานต์ปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด ก็ขอให้ท่านผู้เกียรติทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับอ่าก็จากผมสอพิณแก้วถ้ามีโอกาสก็จะมาบรรเลงเพลงนี้เนี่ยไลฟ์สด อีตอนอีตอนเล่นนะเล่นสดๆนะครับแต่ว่าอัดถึงคลิปไว้เพราะว่าไม่ได้ต่อแอปอะไรแล้วก็เอาคลิปนี้ขึ้นวาง แล้วแต่ที่จะวางได้วางบน YouTube หรือวางอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับเอาละครับก็ขอให้มีความสุขมากๆกับกับ สงกรานต์นี้ปีใหม่นี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย